มาจ้ะพี่น้องมากินตำหอยสีทองจ้ะ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โว้ มาแหละ
ขายยัง
กินตำหอย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทานแน่ทานแน่ อุ้ย บ่ฟ้าไปดอกว่างสัน กินน้ำเนี่ย
อู้ลุงก็ได้เว้ย สิไปขายของแล้วยังสิมาแย่งหลานกินอยู่
มามาโอ้ยกินสักคนเนี่ยแต่เวลาเนาะเดี๋ยวลงสิกินแล้วจังไปก็ได้ดอก เอ้า หอยยังนี่ได้ไม่ใส่
หอยสีทอง ได้มาจากไอ้ ฟาร์มหอย หอยสีทองสุโขทัย
บ่
แม่น
เป็นแต่เสียบเท่ ให้กินน้ำเลยเด้อ
บ่เคยกินน่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า
ลุยเด้อมาเด้อครับมาเด้อเอ้า อุ้ยแต่หอยตัวหัวมัน
เป็นสีขาว
สีสีทองนี่แหละนี่ เออบ่เคยกินว่ะคือเป็นจังสีบ่ปกติหอยหอยบ้านเฮาสีหัวดำ หัวดอน
เจอของนอก
นอกบ่
นี่
<laughs> หึ
เดี๋ยวลุงเฮ็ดจั่งใดหัวขาด
อืม บ่หยาบเลย
อร่อยเหรอ
บ่มีเมือกบ่หยาบ โอ้ยแซ่บจ้า
อืม
แซ่บป่ะ เนาะ เห็นแต่เขาเจ้ากินดอก โอ้ยพี่น้อง
ยอด
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเด้อ ไปทักไปได้เลย หอยเชอรี่สีทอง เพจหอยเชอรี่สีทองสุโขทัยเด้อพี่น้องเด้อ
ว้า
อื
อิหยังล่ะนั่น
ม
ลูกมันบ่
ถ้ากินเบิดนี่ คล้ายๆไอ้ หอยยังก่อน หอยทากหอยยังเอ้ยหอยยังเอ้ย
หอยทาก
<laughs> เมื่อหอยยังเนี่ย หอยอะไรนะอ้วน
หอยหอม
หอยหอมพี่น้อง หอมดิน
อืม
อันนี้สั่งมาเพิ่นก็ เอามาแบบว่าหอยแบบว่า หอยขัวนะ
เพิ่นเออเออเอามาแบบยังบ่ตายเลยเนาะ
อืม ผมก็มาปล่อยให้มันคายเหงื่อขึ้นนึง
อืม
อืม
โอ้ยิงกินไปได้แซ่บค่ะ
แซ่บตำเข้ากัน
ใส่กินนำวะ
น้องจามากินหอยด้วยจ้าพี่น้อง
อืม
อู้ ขาดจ้อย
อืม
ไข่มันบ่ป้า
แม่นค่ะ
ว้ามีไข่นำ ป๊าด ลุงมีวาสนาได้คือน้องจ๋าอยู่บ่
อืม
นี่ได้ไข่พร้อม
อืมกินรส
อืม
แซ่บแซ่บ แต่มันหน่อยหน่อยเนาะหรือว่ามันหน่อยสิบ่ ผู้ใดเคยกินหอยเชอรี่สีทองเนี่ยครับพี่น้องครับ มันเป็นหน่วยสิบ่เนาะ หรือว่าหน่วยใหญ่กว่านี้ก็มี อื้อหือ เห็นไหม เอามันต่อออกอยู่บ่ไข่มันสินี่ต่อออกอยู่บ่
ว้าคือ อู้ คือได้หน่วยใหญ่แท้บ่ได้เอาออกเดะ
บอกกินเลยบ่
ไข่อิหยัง
จากไข่หรือยังนี่
ไข่อิหยังป้า
พี่น้องไข่หรือยังนี่พี่น้องนี่
ป้าไข่อิหยังนี่
มัน มันต้องเอาออกบ่จะตัวมันกินเด้
ไข่ ไข่อิหยังมัน
หากินหล่นละ
ไข่หรือหำ
อืม
อืมจากผู้สาวอันนี้
อืม
ไข่แหละ
หวานหวานเนาะ
ไข่บักหอยมันก็ไอ้อยู่ตรง ต่อมาจากหัว
บ่ อืม
ออกสีหวานหวาน
หน่วยใหญ่ อืม อืม โซเดียม โซเดียมคลอไรด์ เดียวดายคอมี
คืออย่าง
สาววัยรุ่นตัวเต็มติ๊กต็อกหนึ่ง
บอก
ลาบ่แม่นวัยรุ่นเพศดี
อืม
ไม่ อันนี้มันไข่ของมันอู้ลุง ไข่หยัง ไข่มันนั่นแหละ
โอ้ยน้องแซ่บอยู่ครับ
อืม
แตกต่างกันกับหอยเชอรี่บ้านเฮานี่พี่น้องอืม แตกต่างกันดีเด้ แต่ว่าสิแตกต่างบ่ หัวจะบ่หัวมันจะบ่หยาบ มันจะกรุบกรุบ มันจะบ่แข็ง
อืม
หัวเต็มเลยพี่น้อง เห็นหน่อยๆสมิเต็มเลย อืม หอย
ดูแสงหน่อยเด้อ
กินแล้วจะไปขายของพี่น้อง
หือ
จังหวะพอดี อืมคุณ
ก็ดึงออกง่ายแท้
เอาไง
บ่ค่อยขาดเนาะ
อืม กินไปกินมานี่หวานเลยพี่น้องหอย
อืม
สิมีรสชาติหวานๆครับพี่น้องกินไปกินมา บริหวานน้ำตำหงเนี้ย เขากินไข่กิน ไข่กินขีมันมันไม่เป็นน้ำมันก็ยังหอยหอมเนี่ยรสชาติติดกินขึ้นมา หืม
อืม
แต่ต่ำกันหน้าผมมา
อืม
อืม อืม ใช่ไหมจ๊ะ
แซ่บ
มันจะไม่หยาบ หัวมันจะไม่แข็งมันจะกรุบกรุบ เป็นยัง อืมครับน้องจ้า แซ่บ อันนี้ไข่มันขึ้นนะครับเนาะผมบ่ถิ่มดอกผมกินเลยแต่ว่าผมบ่เคยกินดอก
จักแม่นบ่แม่นเนาะ
อืม
เดา
เดา
หือ
เก่งมากเลยลูก มันว่าอยู่เป็นฝึกเหนียวครับ บ่ใส่เป็นเผินแล้ว อืม ทำกระแซ่บเนาะ อืม
อ้าว
บอกข้าวด้วยพี่น้องคำเนี่ย อืม ข้าวกับข้าวเดี๋ยวเบิด
<chuckles> แซ่บเลย
อืมครับอืม
โอ้ ค่ะ อืม
อืมอืม เด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ทั้งไก่ทั้งไก่
หือ
อืมครับ อืม เด็ดแท้ แซ่บ อืม นี่บ้านเขาตำขายนะแม่นบ่
บ่รู้ น้องจ๋าบ่เคยกิน ลุงเคยกินติ
อืม เจ้าแหลกแซ่บพี่น้อง
อืม
แซ่บมากพี่น้อง กินเท่าไหร่ก็แซ่บไหม
ไหน
อืม แซ่บครับ ตำเข้ากันเลยไหม เห็นบ่ อืม โอ้พี่น้องออกดวงเลย แซ่บเลย อืม แซ่บเนาะ
แซ่บ
อย่างไปทันลุงวะบ่บอกว่า
อุ๊ย ห้องลุงนะพูดกำลังใจอีก
ตามกัน
โห วันนี้แบบใหญ่มาก
มาโอ
อุ๊ย
้ย
บ่ขาดด้วย
สุดยอดเลย หวานเนาะ มันเป็นมาหวาน
อืม ได้กินได้แค่นิดหน่อย
อืม
อืม ดึงจั่งใดให้มันขาด
ขาดวะเนาะ อืม
มือแบบแดง มือแดงแกกแสก เขาเจ้ามาส่งของ
อืมเพิ่นมาส่งของเนาะ อืม
แดดปานนี้ก็งึดเขาเจ้าเดะ เขาเจ้าคือขี่รถส่งของได้ แดดแดดนะ
งานเขาจับเนาะ
อืม
อืมเอาไปเชื่อเร็ว
โอ้ยคือสิแซ่บ
ครับ
อุ๊ย บ่ออก ขาด
เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินว่าหรือว่าบ่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ เพจเบียร์แฟมิลี่เขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็
จ้าจ๋า Channel ค่ะ
เพจน้องจ้าจ๋า Channel เนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดสนใจพี่น้องครับ ฝากเด้อผู้ใดสนใจเข้าไปทัก ขอความเพจได้เลยจากเพจหอยเชอรี่สีทองสุโขทัยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดสนใจเข้าไปทักเพิ่นครับพี่น้องครับ แซ่บครับพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนทีลาพรไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ